ได้มาแล้วนะคะกับชุดที่ตรวจ HIV อินสติ นะคะ สั่งมาเมื่อวาน วันนี้ได้เลยรวดเร็วทันใจนะคะ ในชุดอุปกรณ์นั้นก็จะมีเข็มนะคะ มีน้ำยา 3 ตัวนะคะ 1 2 3 แล้วก็มีที่ใส่น้ำยาตรวจ HIV ที่เราจะต้องผสมเลือดลงไป อันนี้เป็นเข็มนะคะ แล้วก็น้ำยา 1 ตัวนี้เราต้องใส่เลือดลงไปในน้ำยา 1 ขั้นตอนการเจาะนะคะ เราจะเจาะที่นิ้วชี้นะคะ ก่อนเจาะเราก็จะนวดนิ้วก่อน ให้เลือดมันไหลเวียนนะคะ จิ้มลงไปนิดเดียวไม่มีคำว่าเจ็บ ง่ายๆนะคะแล้วก็รีดเลือดนะคะ ให้มันเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆหน่อย ใส่ลงไปในขวด1 เสร็จแล้วนะคะ ปิดฝา แล้วเราก็เขย่าประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ แล้วเราก็เทใส่ที่ตรวจ HIV ได้เลย ระหว่างนี้เราก็เช็ดเลือดแล้วก็ติดพลาสเตอร์ที่แผลก่อนนะ พลาสเตอร์นี่มีมาให้ในชุดเลยนะคะ เราจะรอจนน้ำยามันซึมไปเองในเครื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำยาตัวที่2ลงไป เขย่าก่อนเหมือนกันนะ ทั้ง3ตัวเลยใส่ตัวที่2ไปแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งมันก็จะซึมนะคะ เหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆเลยเนาะ แต่ละขวดใช้เวลาประมาณ 1 นาทีในการซึมเข้าไปในเครื่องนะ ซึมไปเสร็จปุ๊บเราเขย่าน้ำยาตัวที่3นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมใส่น้ำยาตัวที่3นะคะรอน้ำยาซึมเข้าไปทีนี้ผลตรวจนะคะ เราก็จะดูได้ง่ายๆเลย มีวิธีการอ่านผลในคู่มือชัดเจนเลยนะคะแบบนี้ที่ทดสอบไปนะคะ มี1จุดด้านบนนะคะ ตรงตัว C แสดงว่าไม่มีเชื้อ HIV นะคะ ชุดที่ตรวจนี้นะคะ เรามั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามีอย.แล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะ จาก WHO ด้วยนะคะ มาตรฐานระดับโลกเลย อ่านผลเร็วนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นก็สามารถรู้ผลได้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆลองใช้กัน